เปลี่ยนเป็นอินเตอร์คูลเลอร์อลูมิเนียมมาให้แล้วตรงนี้ ดอกเนี่ยผมบอกเลยว่าลึกๆเหลือๆใช้ได้อีกยาวเลยครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่าท่านผู้ชมได้คันนี้ไปไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเลยขับเดิมๆเฟี้ยวกว่าเยอะวันนี้ครับ สภาพแผงประตูรถปี 2013 นี่ครับ กิ๊บเลย รุ่นนี้ปีนี้นะครับ สภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับท่านผู้ชมมีมาไม่บ่อย ผมบอกเลยว่า หายากเอาหายากเลยครับ cruise control มาให้แล้วก็ multifunction มาให้นะครับ ตรงนี้ paddle shift นะครับโอ้โหครบอ่ะ เอาง่ายว่ามันเป็นตัวท็อป มันต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครบครันมาเลยนะครับนะตรงนี้นะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตปัทโล 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับผมเอารถยอดนิยมอีกรุ่นนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นรถ Mitsubishi นะครับ Pajero 2.4 GT ปี 2013 ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปในขับ 2 นะครับท่านผู้ชมนะ สีนี้หายากนะสีมันไม่เก่า สีมันแบบว่าสบายหูสบายตา เอาง่ายดูแล้วสวยดูดีดูหรูดูหราเลยอะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเป็นโคมไฟใหญ่หน้ามาด้วยหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมนะโปรเจคเตอร์เลย กระจังหน้านะครับ คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับตรงนี้เห็นไหมเป็นซี่โครเมียมเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนโฉมแล้วนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีนี่ครับโลโก้ Mitsubishi โครเมียมนะครับท่านผู้ชมนี่ ด้านล่างก็จะมีมาครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งในกันชนมาให้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นอินเตอร์คูลเลอร์อลูมิเนียมมาให้แล้วตรงนี้ท่านผู้ชมนะ นี่ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆ GT นะครับเขาจะมีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้นะครับท่านผู้ชมจะมีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ ตรงนี้ สังเกตกันได้ง่าย ๆ ดู 178 แรงม้าจะดูกันตรงนี้นะครับนะท่านผู้ชมนะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมาด้วยล้อแม็กนะครับล้อแม็ก standard นะครับขอบ 17 นะครับท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับจะมาด้วยขนาดยาง 265 นะครับ 65 R17 นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ยางนะครับผมบอกเลยว่าเป็นยางปี 2022 นะครับ ยางเหลือๆนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางปี 2022 นี่ เห็นไหม ดอกเนี่ยผมบอกเลยว่าลึกๆเหลือๆใช้ได้อีกยาวเลยครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมช่วงล่างนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่ โช้ค standard นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมนะไม่มีการปรับแต่งนะครับท่านผู้ชมนี่ ด้านข้างของรถคันนี้ก็มาด้วยบันไดข้างนะครับ เพราะว่าเป็นรถ PPV นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นลง ขึ้นลงนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปไปนะครับนะนี่ ตรงหลังคาก็จะมีราวหลังคามาให้นะครับ พร้อมติดตั้ง rack นะครับท่านผู้ชมนี่ ราวหลังคา standard มาเลยนะครับนี่เห็นไหม คิ้วกันศาสตร์มาให้ท่านผู้ชมรอบคันแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาง่ายว่าท่านผู้ชมได้คันนี้ไปไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเลยขับเดิมๆเฟี้ยวกว่าเยอะวันนี้ครับฝาครอบกระจกมองข้างนะครับไม่ใช่สีเดียวตัวรถนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมหลอดไฟเลี้ยวนี่เป็น LED นะครับนี่ครับอันนี้ครับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น LED นะครับตรงนี้ท่านผู้ชม แล้วนี่ครับก็จะมีคิ้วนะครับ คิ้วคาดประตูทั้ง4ด้านเลยครับ สวยๆทริคในการดูรถของผมก็จะเปิดประตูให้ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับเห็นไหมสภาพแผงประตูรถปี 2013 นี่ครับ กิ๊บเลยกิ๊บเลยนะครับกิ๊บเลยนะครับ เม็ดอาร์คของรถปี 2013 ดูยังไงดูนี้แป๊บนึงครับโอ้แน่นมากนี่เห็นไหม สวยงามเรียงเม็ด กิ๊บเลยครับท่านผู้ชมกิ๊บเลยผมบอกเลยว่า ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม นี่ หัวน็อต บานพับนี่เห็นไหม อันนี้เป็นแบบย้ำนะครับย้ำเลยตรงนี้เป็นหัวน็อตฮะ หัวน็อตไม่มีการขันเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าผมก็ใช้ Pajero อยู่นะครับนี่ฮะแผงประตูครับตรงนี้สวยๆสวยๆเลยตรงนี้ นี่เม็ดอาร์คโอ้ย แน่นมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับสวยๆเลยโอ้โห กิ๊บเลยครับ ผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับที่ผมเอาทำคลิปทำรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมเนี่ยเป็น guideline นะครับว่าเฮ้ยที่โชว์รูม BIGCAR นะครับมีรถรุ่นนี้อยู่นะสภาพแบบนี้อยู่นะเฮ้ยไปดูรถดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับยังไม่ใช่ดิสเบรก4ล้อนะครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าอยู่คู่หลังยังเป็นดำอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมตรงนี้ครับผม โอ้โหก็ยังสวยนะคัสซีครับท่านผู้ชมดู รถปี 2013 นะครับ คัสซีสวยนะครับตรงนี้ครบเลย ด้านท้ายนะครับด้านท้าย ก็จะมาด้วยไฟท้าย2ชิ้นนะครับติดตัวถังติดฝาท้ายนะครับสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็นึกว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นนะจะไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงสปอยเลอร์แต่ตัวของ Pajero จะอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ ด้านท้ายนะครับเขาจะมีพวกไล่ฟงไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับ การปัดน้ำฝนหลังนะครับตรงนี้คิ้วคาดฝาท้ายโครเมียมโลโก้เล็กโครเมียมนะครับตรงนี้ แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายของเขาก็มีอะไรบ้างนะครับมี park sensor มาให้4จุดนะครับท่านผู้ชม park sensor 4จุด ไฟทับทิมซ้ายขวานะครับ รถตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีกล้องหลังมาให้นะครับกล้องหลังนี่เป็นกล้องหลัง standard ที่ติดจากโรงงานมาเลยครับท่านผู้ชมนะยางเอาลงยางอะไหล่ครบนะครับยางอะไหล่ครบนะครับตรงนี้ แล้วมาเปิดดูด้านท้ายกันเลยดีกว่านะ ด้านท้ายนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมหัวน็อตนี่ standard เลยเดิมๆเลยครับไม่มีการขันเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นพวก เก็บอุปกรณ์นะครับนะ เก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับยามฉุกเฉินนะพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อต่างๆครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมบล็อกถอดล้อฮะมีไว้ถอดล้อแล้วก็มีไว้ขันยางอะไหล่ลงนะครับนี่ฮะตรงนี้ ไว้ขันยางอะไหล่ลงนะครับ ตรงนี้ สวยครับสวยสวยทุกอย่างเป็นของ standard จากโรงงานเลย ตรงนี้ ไปดูด้านข้างขวากัน ด้านขวาก็เหมือนกันครับ ขนาดยางครับ ยางปี 2022 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ยางปี 2022 เหมือนกันดอกเหลือๆลึกๆเลยนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไงว่ามันเป็นยางชุดเดียวกัน ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนนะครับ ลูกค้าบางคนนะครับ เคยยางระเบิดมานะครับ อาจจะไม่ซื้อยกชุดนะอาจจะซื้อเป็นเส้นนะครับ แต่บางเส้น3 เส้นปี 2022 อีกเส้นหนึ่งปี 2021 นะครับ ตรงนี้ แต่รถคันนี้ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นนะครับท่านผู้ชม แล้วนี่ครับมาดูทริคในการดูรถของผมก็ ให้ครบ 4 บานไปเลยนี่แผงประตูนี่สวยๆ ผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับเอาง่ายว่า ขอให้ท่านผู้ชมมาดูรถกับผมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ตรงนี้ เรื่องความสวยงามเรื่องความพร้อมนะครับ ตรงนี้ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ปีนี้นะครับ สภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับท่านผู้ชมมีมาไม่บ่อย ผมบอกเลยว่า หายากเอาหายากเลยครับ ตรงนี้ ผมให้ดูนี่ครับ ต่างๆไปเลยโอ้โหเม็ดอาร์คนี่ยางกระดูกงูนี่เหมือนก็ไม่เคยแกะเลยครับท่านผู้ชมเดิมๆเลย ใครที่ซื้อรถกับผมไปแล้วเอารถไปตรวจนะครับ หรือว่าเจอว่ารถของผมเนี่ยตัดต่อมานะครับ ชนหนักมานะครับพลิกคว่ำหนักๆมาเลยนะครับ เล่มทะเบียนไม่ตรงตอกเลขคัสซีใหม่ตอกเลขเครื่องใหม่ ผมยินดีซื้อคืนเท่ากับราคาขายเลยครับท่านผู้ชมนะ เราซื้อด้วยความจริงใจกันดีกว่านะครับผมนี่ ผมบอกเลยว่ารถมันสวยจริงนะตรงนี้ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม ผมก็พาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้ว นะครับ เม็ดอาร์คเรียบร้อยแล้ว สีเรียบร้อยด้านท้ายเรียบร้อย ขนาดยางเรียบร้อยแล้วคัสซีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องดีกว่านะครับ ว่าภายในห้องเครื่องนะเปิดมาแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปครับท่านผู้ชมนี่ ผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า รถแม่งสวยจริงอ่ะ ดูดิ ดูนี่นะครับน็อตฝากระโปรงนี่ครับ น็อตฝากระโปรงนี่ผมบอกเลยว่าเดิมๆเลยนะครับนี่คือมีการเหมือนกับว่าตั้งฝากระโปรงนะครับ นี่เห็นไหม แก้มต่างๆ นี่เดิมๆเลยโหสวยคานหน้านี่คานเดิมๆเลยครับท่านผู้ชม คานเดิมๆเลยอันนี้ มันจะเป็นคานชิ้นเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะแตกต่างกว่ารุ่นพวก Fortuner จะมีคานพวกคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายขวา แล้วจะมีคานตรงกลางนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่า สวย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 นะครับนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ Mitsubishi Pajero 2.4 GT นะครับ ขับ 2 นะครับ ปี 2013 ตัวนี้นะครับ รีบติดต่อเซลอาร์ตเลยนะครับ 0804866598 ผมลืมบอกไป ตัวนี้เป็น 178 แรงม้า มาด้วยเครื่องนะครับ common rail แล้ว ระบายความร้อนด้วยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ ตรงนี้ โอ้โห เราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าภายในห้องโดยสารจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกันเลยไป ครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าภายในของปี 2013 เนี่ยจะแตกต่างกว่าปี 2011 แน่นอนนะครับเพราะว่าปี 2011-12 นะครับมันจะเป็นภายในสีเบจนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นภายในสีดำเห็นไหมท่านผู้ชมเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยครับท่านผู้ชมทั้งคนขับและคนนั่งนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เบาะนะครับผมบอกเลยว่าแน่นๆนะครับแน่นๆเลยนี่เห็นไหมไม่มียุบนะครับท่านผู้ชมไม่มียุบสภาพภายในนี้ผมให้เต็มร้อยเลยครับใหม่กริบเลยนะครับรถปี 2013 นะครับ ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแล้วนะครับผมบอกเลยว่านะ นี่ครับเบาะไฟฟ้าโอ้นี่นะ ครบเลยครับครบเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับมี cruise control นะครับ cruise control มาให้แล้วก็ multifunction มาให้นะครับตรงนี้ paddle shift นะครับโอ้โหครบอ่ะเอาง่ายว่ามันเป็นตัวท็อปมันต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครบครันมาเลยนะครับนะตรงนี้นะครับหน้าจอเขานะครับเป็นหน้าจอ อนาล็อกนะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบยังไม่ใช่ไมดิจิตอลนะครับตรงนี้นะ ผมบอกว่ารถปี 2013 เนี่ยครับใช้งานมาแล้วนะครับ 203,805 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับตรงนี้นะครับ ครบนะครับนะสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็มีพนักรับแขนมาให้ช่องวางแก้วมาให้นะครับตรงนี้นะช่องวางของมาให้ตรงนี้ ช่องเก็บของช่องเยอะช่องเยอะนะครับช่องเยอะ ช่องเยอะเลยตรงนี้ ช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ช่องเป็นสวิตช์เปิดแอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้โอ้โหตรงนี้ก็เป็นเหมือนคล้าย parking นะครับตรงนี้ parking sensor นะครับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเอาพายนะครับเอาพายตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องเสียง standard ที่ติดกับศูนย์มาเลยครับติดรถมาจากศูนย์บริการเลยครับตรงนี้เห็นไหม กระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้ามี central lock safety นะครับต่างๆมีครบนะครับ SRS ABS นะครับ central lock มีมาครบเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าครบนะครับแผงหลังคานี่ใหม่ๆกิ๊บๆไม่เป็นขุยอันนี้บ้านบังแดดนะครับมีกระจกซ้ายขวาเลยตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมนะนี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับท่านผู้ชมเข้าศูนย์ตลอดนะตรงนี้เห็นไหม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับรถมือเดียวป้ายแดงแล้วก็มีสมุดรับประกันคู่มือนะครับการใช้งานนะครับตรงนี้ อันนี้ผมบอกเลยว่าเช็คล่าสุดมานะครับก่อนที่ลูกค้าจะมาขายให้ผมนะครับเช็คล่าสุดเมื่อวันที่ 22 เดือน 3 ปี 65 นะครับตรงนี้นะครับเมื่อระยะทาง 48,852 กิโลเมตรนะครับตรงนี้นะครับเช็คที่ศูนย์มิตซู ไทยยานยนต์กรุ๊ปนะครับตรงนี้เป็นไงล่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับท่านผู้ชมเช็คศูนย์ตลอดเลยมั่นใจได้ครับไม่แท้แน่นอนครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ป่ะดูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันดีกว่านะครับว่าเข้าไปแล้วจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยป่ะท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารแถวที่2นะครับผมบอกเลยว่านะ ความรู้สึกนะครับโอ้โหดีเยี่ยมเลยครับไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปแล้วแอร์นะครับจะเป็นแอร์3แถวนะครับแถวที่1แถวที่2แถวที่3ด้านนี้นะครับแถวที่3แล้วนะท่านผู้ชมนะแถวที่2มีอะไรบ้างท่านผู้ชมเห็นไหมมีทีวีมาให้ฮะทีวีนะครับมันก็จะลิงก์กับจอด้านหน้านะครับมาเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า ครบคันเลยนะครับท่านผู้ชมครบเลยตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวก สวิตช์แอร์ครับเปิดปิดแอร์นะครับตรงนี้ สภาพนี่ใหม่กริบเลย พนักทับแขนช่องวางแก้วมีมาให้โอ้โหเอาง่ายคันนี้นะครับราคาท่านผู้ชมจับต้องได้แน่นอนผ่อนประมาณแค่ 9,500 ประมาณนี้เลย 9,500 เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะไปทดลองขับรถกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างนะครับเครื่องเกียร์จะเป็นอย่างไรครับไปทดลองขับรถกันเลยไป ครับท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถนะครับเดี๋ยวผมคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนตรงนี้ เพื่อให้เป็นนิสัยนะครับ ไปทดลองขับรถกันเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ไป ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่า เราสามารถนะครับ เข้าเกียร์จากตรงคันเกียร์นี่ก็ได้ครับเข้าเกียร์จาก paddle shift นี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเอาใจใส่ซิ่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ไปทดลองขับรถเลยโอ้โหรถปี 2013 ผมขับมาแค่นี้ผมก็รู้แล้วครับว่าช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดี ตรงนี้
บอกไว้นะพี่ไม่ต้องเอาไม่เอากันชนท้ายเลย
นี่ครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เดี๋ยวแพนมาดูตรงนี้ครับนะ ผมนี่ครับผมเหยียบนะครับผมจะเข้าเกียร์ตรงนี้มันเป็นเกียร์4แล้วเห็นไหม เข้าเกียร์ตรงมือได้นะแล้วตรงนี้ก็ลดได้นะครับเหลือ3เข้าเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยครับที่เรียกว่า paddle shift นะครับตรงนี้ฮะ เอางั้นท่านผู้ชมไม่ต้องไปเข้าเกียร์ตรงนี้นะครับเข้าเกียร์ตรงนี้พอ โอ้โห เดี๋ยวผมจะลอง กดคันเร่งดูนะครับ
เออ อ่ะไม่
นี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเป็ดสายหนึ่ง
ผมบอกเลยว่า ปกติมากเลยครับเครื่องเกียร์นี่ครับเปลี่ยนปกติเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมโดดคอสะพานท่านผู้ชมดูดีกว่า ลองช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า ดีมากเลยครับท่านผู้ชม ฮะโดดคอสะพานแล้วไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเลยไหมผมบอกเลยว่า 100% เอาง่าย 100% เลยใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอีกอย่างนะครับใครที่ออกรถกับผมนะครับเดี๋ยวผมแถมการรับประกันหลังการขายท่านผู้ชมอีก1ปี 10,000 โลนะครับท่านผู้ชมรับประกันอะไรบ้างนะครับเครื่องเกียร์ครับ ระบบชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญ183รายการนะครับ ป่ะเราทดลองขับรถเรียบร้อยแล้วเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับเอาง่ายที่อื่นขายกัน 500,000 ต้นถึง 500,000 กลางแน่นอนแต่วันนี้ผมเอามาขายท่านผู้ชมไม่ถึง 500,000 ไปฟังราคากันเลยป่ะครับเป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมทดลองขับรถมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับพร้อมใช้ครับสมบูรณ์แบบนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเปิดตัวที่โชว์รูมBIGCARนะครับนะ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ 499,000 บาทใครที่ดูจากคลิปผมลดให้ทันที 10,000 บาทนะครับเหลือ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 489,000 บาทเท่านั้นใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ MITSUBISHI PAJERO 2.4 GT ปี 2013 คันนี้นะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตเลยนะครับผมมีโปรโมชั่นจุกๆให้ท่านผู้ชมรออยู่นะครับใครออกรถเดือนนี้นะครับผ่อนอีกทีเดือนมีนาก่อนจบคลิปนี้ นะครับผมฝากท่านผู้ชมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเลยกดติดตามนะครับคอยติดตามว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ